หวนคืนจอแก้ว ซุปตาร์สาวเตรียมคัมแบ็คละครในรอบ สาม ปี เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่มีชื่อเสียงโด่งดังและเป็นซุปตาร์เบอร์ต้นๆของช่อง สาม สำหรับแมท ภีรนีย์ คงไทย แมทก้าวเข้ามาวงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี โดยคำชักชวนของโมเดลลิ่งที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง และมีผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับโฆษณาครีมอาบน้ำสบู่ลักซ์คู่กับพัชราภา ไชยเชื้อ ต่อมาทางช่อง สาม เห็นแววจึงให้โอกาสเธอเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม พาวเวอร์ ทีม รุ่น สอง แมทเริ่มต้นงานแสดงละครจากบทสมทบละครเรื่องเรือนนารีสีชมพู ต่อมาจึงได้รับบทนำในละคร มณีดิน และชมพู่แก้มแหม่ม ละครในสังกัด เมกเกอร์ เจ ของจริยา เอ็นโฟเน่ และหลังจากที่เธอนั้นห่างหายจากการเล่นละครไปนานถึง สาม ปี ล่าสุดเธอได้เผยข่าวดีกับแฟนๆว่าเตรียมกลับมาเล่นละครอีกครั้ง ตอนนี้กำลังเคาะสนิมอยู่ในช่วงดูบทละคร แต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเล่นคู่กับพระเอกคนไหน เป็นบทละครที่แปลกใหม่ ฝากแฟนๆติดตามรับชมด้วย